ยาหัวใจค่ะทุกคน แค่ได้มายืนใต้ต้นก็รู้สึกดีแล้วค่ะ นอนหลับใต้ต้นได้คงดีอ่ะ แต่ทางที่ดีนะคะ เก็บดอกเอาไปตากแห้งแล้วก็เอาไปใส่ในหมอนนะคะ เวลานอน ดีกับหัวใจค่ะทุกคน ไวส์ดอนเยอรมันค่ะ เขามีหนามค่ะทุกคน มีหนามนะคะ มีดอกสีขาว มีใบเป็นแบบนี้ นี่ใบ มีหนามด้วย มายืนใต้ต้นกลิ่นหอมค่ะ รู้เลยว่าดีต่อหัวใจค่ะทุกคน ถ้ามีเวลาเอาเสื่อมาปูนอนใต้ต้นเนี่ย รู้สึกหายใจสะดวก รู้สึกสดชื่น ไวส์ดอน ทั้งนั้นเลยค่ะ ของดีค่ะทุกคน รีบไปเก็บ กินก็อร่อยค่ะ กินอร่อยค่ะทุกคน เอาไปใส่ในจานสลัด กรอบ ออกหวานนิดๆ รสชาติดีเลยล่ะค่ะ ใส่ในจานสลัด ของดีมีให้เก็บแค่ช่วงต้นปีเนี่ยค่ะ รีบไปเก็บค่ะทุกคน ยาดีต้นไม้ดีของดีค่ะ มีประโยชน์มาก ไปตากแห้งไว้ชงชา เอาไปตากแห้งไว้ดองเหล้าก็ได้ค่ะ เอาไว้หยดค่ะ เวลาใช้ ทำสลัดก็อร่อยค่ะทุกคน ไวส์ดอน